สวัสดีค่ะพบกับดิฉันจุฑาทิพย์ภักดีกุลในทีวี สามร้อยหกสิบ องศานะคะวันนี้มาติดตามความเป็นไปของฝนที่จะกลับมากวนใจอีกครั้งในภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ จากช่วงที่ผ่านมานะคะหลายพื้นที่นั้นมีความหนาวเย็นลงมาแล้วนะคะโดยเฉพาะตอนบนของไทยค่ะมาดูจากกราฟิกข้อมูลอากาศของครอบครัวข่าวสามนะคะจะเห็นว่าความเย็นจากจีนนั้นได้แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องค่ะดังนั้นทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานนั้นมีอากาศหนาวเย็นลงต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะและในพื้นที่ที่ต่ำลงมาของภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะคะมีโอกาสที่จะเจอภาวะฝนหลงฤดูอีกครั้งนะคะเนื่องจากว่ามีกระแสลมตะวันออกนะคะพัดเอาความชื้นเข้ามาบริเวณนี้ค่ะจากโมเดลของรายการนะคะตรวจสอบเลยค่ะโอกาสเสี่ยงเจอฝนเลยคืออีสานตอนล่างนะคะบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนครราชสีมาศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์ค่ะช่วงเวลาที่จะตกค่ะคือบ่ายโมงจนถึงกลางดึกเลยนะคะส่วนภาคตะวันออกค่ะมีโอกาสเสี่ยงเจอฝนเยอะสุดที่ชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดค่ะช่วงการตกนั้นมีโอกาสตกได้ตั้งแต่บ่ายจนถึงกลางดึกเลยนะคะรวมถึงภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะคะช่วงสองวันนี้นั้นเตรียมรับมือกับฝนที่จะตกลงมาได้เลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะคืนวันพุธจนถึงวันพฤหัสในตอนเช้านะคะกลุ่มฝนนั้นจะเคลื่อนลงมาที่ภาคใต้ตอนบนค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรนะคะส่วนศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบอกว่าฝนหลงฤดูในครั้งนี้นะคะยังไม่เป็นฝนสุดท้ายในหน้าหนาวนี้ค่ะต้องรออากาศเย็นจากจีนซึ่งเป็นอากาศแห้งมีกำลังแรงลงมาต่อเนื่องนะคะจะทำให้ความชื้นหมดไปเมื่อความชื้นหมดฝนก็หมดค่ะ และมาติดตามสภาพอากาศประจำวันนี้ของประเทศไทยกันค่ะ ช่วงนี้ไทยตอนบนนั้นมีอากาศหนาวเย็นนะคะเหนืออุณหภูมิทรงตัวต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะส่วนอีสานค่ะจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาค่ะต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาค่ะภาคใต้ค่ะส่วนใหญ่นั้นมีด้านอ่าวไทยตอนบนค่ะคลื่นทะเลนั้นไม่มีปัญหาต่อการเดินเรือค่ะ และกลับมาติดตามกันใหม่ในข่าววันใหม่นะคะเพราะนี่คือทีวี สามร้อยหกสิบ องศาสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย กาแฟบัดดี้บีน ทรี in วัน Extra Roast